สวัสดีทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับน้องอาอีกแล้วค่ะมื้อนี้จะพามาเบิ่งอากาศข้างนอกพี่น้องมื้อนี้อากาศดีดีมีแดดจ้ะเนี่ยพี่น้องหลังจากที่ฝนตกมา3มื้อ4มื้อ อากาศครึ้มเบิดมื้อนะคะมื้อนี้แดดออกพี่น้องแดดออกจัดจัด เห็นบ่อีนางก็เลยได้ซักผ้า ผ้าห่มผ้าปลอกหมอนปลอกผ้าห่มนะคะ ได้ซักตากเห็นบ่ อากาศดีคักมื้อนี้นะมีลมพัด แต่ก็บ่หนาวนะคะ เบิ่งเด้ออากาศ เลิศซะแม่นแตนเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิชวนสามีออกไปขับรถเล่นค่ะ อากาศดีมื้อนี้ ไอ้นางโอ้ยต้นอันนี้ เบิ่งลมพัดหักๆงอๆอยู่พี่น้องเอ้ย พาเข้ามาในห้องครัวค่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้น้องอาสิพาพี่ๆน้องๆมา ทอดปลาส้มเบิ่งพี่น้องค่ะ ปลาส้มเอามาจากบ้านนำอะไรที่ว่าเอามาตั้งแต่แรกๆพู้นน่ะพี่น้อง บัดทีนี้ลืมข้าว เดี๋ยวสิเอาปลาส้มก่อน จ้ะปลาส้ม โดนแล้วเด้เนี่ยเราแช่ในตู้เย็นเอาไว้ มื้อนี้สิลองเอามาทอดเบิ่งบ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สิเป็นบ่หรือว่ามันสิอิหยังจั่งใดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาโทสค่ะปลาโทสเฮ็ดปลาส้ม มีเนื้อปลาโทสอย่างเดียวบ่หรือว่าเนื้อหรือว่าปลาอิหยังนำวะ มีเนื้อปลาโทสกับ สงสัยจะเป็นปลาแซลมอนน้อยมั้ง หรือว่าปลาโทสเบิด บ่แน่ใจค่ะเดี๋ยวเรามาลองมาทอดกันค่ะพี่น้อง นี่ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะก่อนนอกนี่แหละค่ะเพราะว่า
จะทอดข้าง
<laughs> กินมันก็คือสิแบบว่า สิแห้งแหน่สักหน่อยนะคะ ครัวให้นางก่อนน้อยๆแล้วสิตั้งกระทะตั้งน้ำมัน เห็นกระทะอีนางบ่พี่น้อง นางบ่สามารถจะหันมาทางนี้ได้หลายเพราะว่ามันมืดเนาะค่ะเพราะว่าข้างหลัง นางมันเป็น กระเบื้องพลาสติก แสงมันสะท้อนพี่น้อง ตั้งกระทะก่อน นี่ปลาส้มแกะเบิ่งก่อนนะ กิน ก็ได้อยู่ จ้ะ กลิ่นมันคือสิบ่ค่อยส้มปานใด เราแช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะค่ะ เอาข้าวเหนียวเฮ็ดเอาเด้เนี่ยนะ ทอดแล้วก็หั่นหอม หั่นหอม หั่นพริกใส่พี่น้อง แล้วก็บีบบักนาว อันนี้ก็เป็นน้ำมันทอดปลานั่นแหละค่ะ กระทะมันร้อนๆ ก่อนสักหน่อย เนี่ย ช่วงนี้แมงวันหลายค่ะ อากาศร้อน แมงวัน มีแมงวันก็เก็บให้ดีเนี่ยสักหน่อย ระหว่างรอน้ำมันร้อน สิมาให้เบิ่ง นางใส่ชุดไทยพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่ <laughs> คนอื่นใส่คือสิงาม งามกว่านี้เยอะ อีนางใส่เด็กประมาณนี้ จักรยานน้อย พี่น้องคะ ใส่กางเกงซ้อนอยู่เด้อ <laughs> ถีบบ่เคยได้จักเทื่อ ไอ้รถคันนี้นะ มันแนวปั่นตรงนี้มันน้อยไหม มันสั้น บ่แม่นไฟฟ้าค่ะ คันว่าไฟฟ้านี่ก็ มันก็สิง่ายกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นไฟฟ้า มันต้องถีบเอา ถีบขึ้นหม้อนี่ก็ปรุงอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> เท่ปะ เบา พกพา สะดวก แต่ก็อย่าปั่นเถาะ มันเมื่อย จอดไว้ ซื้อมาไว้ตากผ้า มาทอดปลากันต่อ ไก่ เฮ้ย โอ้ย มื้อนี้ก็ว่าสิตำพริกเผาอีกเด้อเนี่ย มีพริกแห้งอยู่อีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตำพริกเผาเอาไว้กิน บ่ต้องใส่ไฟแฮงหลายเด้อค่ะ ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ให้มันร้อนๆ ก่อน ให้น้ำมันมันร้อนก่อน ทอดมาแล้วกลิ่นหอมห่วยๆ เลยพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆ เลยค่ะ ฮู้จักบ่กลิ่นหอมห่วยๆ นะ โอ้ ใส่ไฟอ่อนเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ให้น้ำมันมันร้อนก่อนเนาะ แล้วก็ลดไฟลง นางสิมาเว้าพื้นผัวให้ฟังพี่น้อง มื้อที่นางไปกินอาหารไทยกับพี่คนไทยแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละ นางก็เคืองๆ ให้ผัวอยู่จักหน่อยแหละ <laughs> แฟนอีนางก็บ่ได้ว่าหยังดอกค่ะ แต่แฟนอีนางอะ เป็นคนที่แบบว่าบ่จ่ม บ่ว่าบ่ด่า แต่ว่าลาวจะนิ่ง คนนิ่ง คนเงียบนี่อันตรายนะคะ เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าในใจเขาน่ะคิดอิหยังพี่น้อง แต่ว่าที่นางเครียดลาวก็คือว่า นานๆ ทีนางสิแบบว่าสิมีหมู่ สิแบบว่าสิออกไปกิน ออกไปกินกับหมู่แหน่ กินข้าวกับหมู่แหน่จั่งซี้ บ่ได้ไปบ่อยแม่นบ่ล่ะ และอีกอย่างก็ไปกันแต่ผู้หญิงนะพี่น้อง ไปกันแต่ผู้หญิง ผู้หญิงไทยก็มีอยู่สี่คนเนาะ ทำเป็นมาคงมาเครียดเฮา ตอนบัดอีนางชวนลาวอยู่เด้ อีนางชวนลาวให้ลาวขึ้นไปนำอยู่ ให้ลาวขึ้นไปนั่งไปดื่มไปหยังไปกินข้าวอยู่ซั้นก็ได้ ลาวบ่ไปเองพี่น้อง บัดเวลานี้ก็มา ปากลาวอะบ่ได้บอกแบบว่าบ่เครียดบ่หยัง แบบ แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอสิเฮ็ด แล้วแต่เธอ อิหยังจั่งซี้ ลาวบอกหนูนะ แต่ว่าคนเฮาน่ะมันเบิ่งสีหน้าสีตากันออกแม่นบ่ล่ะ สามีก็เฒ่า คนเฒ่ามันก็เป็นธรรมดาเนี่ยที่ว่าเราจะคิดลงคิดหลาย แต่ว่าอันนี้เฮาก็บอกแม่ แล้วอีกอย่างหมู่คนไทยเฮา เราก็รู้น่ะแหม ที่เวลาเราไปนั่งกินคงกินข้าวกับหมู่ ไปนั่งวงนั่งเว้ากับหมู่เป็นตั้งบักโดน เฮาก็บ่เห็น บ่เคยว่าอิหยังเด้พี่น้อง บัดเวลาเฮาไปแน่นี่ทำเป็นมามีปัญหา คุณผัว คุณสามี สามีผู้ใดเป็นคือสามีข้อยแน่พี่น้อง อีหลีเด้ หอมอยู่เด้เนี่ย คันว่าสิ บางคนนี่มักแบบว่าทอด ก่อนเอามาทอดนี่จุ่มไข่ค่ะพี่น้อง จุ่มไข่ลงไปแล้วก็เอาลงไปทอดนี่มันก็แซ่บอยู่อีกแบบหนึ่งเด้ คันว่าจุ่มไข่นะ แต่ว่านี่หนูก็ทอดเลยเนาะ เนื้อปลาโทสน่ะ มันเอามาเฮ็ดอาหารไทย มันบ่ค่อยแซ่บดอกพี่น้อง เนื้อปลาโทสนะ ปลาโทสหรือว่าปลาคอสนะ ภาษาอังกฤษเรียกปลาคอส ภาษานอร์เวย์เอิ้นปลาโทส เดี๋ยวจะทอดใส่ซุปเปอร์แวร์ไปให้พี่คนไทยเราชิมจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ครั้งแรกคือกันที่ว่าหนูเอาเนื้อปลานี่เฮ็ดครั้งแรก ต่อไปบ่เอาเนื้อปลาโทสหรือปลาคอสเฮ็ดแล้ว จะเอาแต่เนื้อปลา จะเอาแต่ปลาแซลมอนกับปลาอาเรดเฮ็ด อันนั้นน่ะแซ่บอยู่ เนื้อมันนิ่มอยู่ เนื้อปลาโทสมันแข็งๆ ยังไงบ่รู้ เอาจานก่อน แล้วก็จะมีแหนมปลานำนี่ นี่แหนมปลา แหนมปลานี่ก็เป็นเนื้อปลาโทสล้วนๆ เลยค่ะ บ่แซ่บคือกัน เนื้อมันกระด้าง เนื้อมันแข็งกระด้างพี่น้อง เดี๋ยวจะทอดให้เบิดนี่ล่ะ ทอดเอาไว้กิน ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ใส่ข้าวเหนียวเฮ็ดเอา ใส่ข้าวเหนียวหมักกับเกลือแล้วก็กระเทียม บางคนเขาก็ใส่ข้าวเจ้าค่ะ บางคนเขาก็ใส่ข้าวเหนียวเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ เนื้อปลาโทสพี่น้อง เดี๋ยวมาลองชิมสักหน่อย อันนี้สงสัยจะเป็นข้าวเหนียว กรอบ เค็ม <laughs> รสชาติจั่งใดลูก อีนางใส่เกลือหลายบ่ มันคือเค็มแท้ บ่ค่อยส้มแหม เอาล่ะ มันสิไหม้ มันต้องบีบบักนาว พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ จะว่าให้คนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นมาเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เบิ่งผลงานทอดปลาส้มนะ เพ <laughs> แตงแหน่ง เค็ม เค็ม เค็มอย่างเดียวเลย บ่กล้าเอาไปให้พี่คนไทยเขากินดอกค่ะพี่น้อง บ่มีความเปรี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียว เค็มอย่างเดียว ทั้งเค็มทั้งขมพี่น้อง บอกแล้วเนื้อปลาโทสมันเฮ็ดอาหารไทยบ่แซ่บพี่น้อง โอ้ย จักไอ้ ตอนที่มาอีนางเอาไปฝากพี่คนไทยอยู่ข้างล่างที่ว่าเขามีแคมปิ้งอยู่ข้างล่างน่ะ สองแพ็คเด้ บ่รู้ว่าเขากินหรือยัง บ่เห็นเขาปากเขาติงอีหยัง <laughs> อีนางลองมาทอดกินเบิ่ง มันคือเค็มคักแท้ โอ้ย เป็นตาอายเขาเด้ พี่น้อง จับถิ่มซ้ำ บ่เอาไปฝากพี่คนไทยอีกคนนึงดอกค่ะ อาย <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ นางก็เฮ็ดตามยูทูบเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง เฮ็ดอีหยังตามยูทูบบ่เคยสำเร็จเลยจักเทื่ออีหลีเด้ จักเป็นอีหยังก็เฮ็ดตามยูทูบทุกขั้นตอนเลยเด้ โอ้ย เงือดเจ้าของ ทอดก็ยาก น้ำมันก็กระเด็นกระดอนเต็มครัวอีนางไปเบิดเลย เช็ดก่อน ฝุ่นก็หลายเด้พี่น้อง ลมมันพัดแหม ลมมันพัดแฮงแหมอยู่นี่นะ ลมมันพัดตลอด ลมพัดแล้วมันก็พัดเอาฝุ่นมานำพี่น้องค่ะ เฮ็ดแล้วถ้วยชามก็วางกองอยู่ตรงนั้น อีนางยังบ่ทันได้ล้างอยู่ ขี้คร้าน วางกองไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยล้าง วางกอง <laughs> วางกองไว้ก่อน เบิ่งต้นผักอีนาง นางว่าสิเปลี่ยนกระถางก็ขี้คร้านอีกแล้วพี่น้อง ยังขี้คร้านอยู่ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยก่อน รอให้แดดมันโฮมกว่านี้อีกสักหน่อยก่อน ต้นมะเขือเทศก็งอแล้วงออีก หักแล้วหักอีกอยู่ มะเขือเทศก็ได้พี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งอากาศแดดจ้าจัดได้มื้อนี้นะ ฝรั่งเขาซื้อแคมปิ้งอยู่นี่ เขาซื้อแบบเป็นรถธรรมดา แล้วเขาก็สร้าง เอามาสร้างเองแบบนั้น มันก็สิถูก ถูกสักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าของอีนางนี่ซื้อเป็นหลังสำเร็จเลยค่ะ หลังสำเร็จก็จะอยู่ประมาณสัก 200,000 กว่านี่แหละพี่น้อง 200,000 กว่าโครน แคมปิ้งอยู่นี่มันก็จะมีแต่หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นมันก็จะเป็นแบบเก่าๆแน่ เพราะว่าแคมปิ้งอยู่นี่มันก็เปิดมาหลายสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เจ้าของแคมปิ้งก็ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เขาพุ้นแหละ ตอนนี้เจ้าของแคมปิ้งเขาก็อายุหลายแล้ว คนไทยก็สามารถซื้อได้ค่ะ คนไทยที่เขามาเฮ็ด เขามาอยู่นอร์เวย์ มีเงินบ่ถึงแสนก็มาซื้อได้ค่ะ แต่ก็จะได้หลังน้อยแล้วก็หลังเก่าแน่ ก็จะอยู่ช่วงข้างล่างพู้นนะ ข้างล่าง ส่วนช่วงขึ้นมาข้างบนนี่ก็จะมีแต่หลังใหม่ๆ พี่น้อง ก็จะมีหลังหลักแสนขึ้นค่ะ ความสะดวกสบายมันก็สะดวกสบาย มันก็คือบ้านหลังน้อยๆ หลังหนึ่งนี่แหละค่ะ เพียงแต่ห้องน้ำเฮา ห้องน้ำในแคมปิ้งเฮาจะต้องถอดเอากล่องที่ใส่ห้องน้ำมา แล้วก็เอาลงไปเทข้างล่างแค่นั้นค่ะ นอกนั้นก็สะดวกสบาย แล้วก็ช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวน้ำในก๊อกบ่สามารถที่จะเปิดได้ เพราะว่ามันหนาว มันแข็งเนาะ หิมะพี่น้อง มันแข็ง อากาศติดลบเนาะ มันก็หิมะตกอะ น้ำในท่งในท่อเขาก็ต้องเปิดถิ่มให้หมด บ่ให้มีเหลือในท่อเลย เพราะว่าท่อมันสิเฮ็ดให้ท่อแตกเนาะ คันว่าน้ำมันแข็งโต ช่วงหน้าหนาวก็แค่ลงไปเอาน้ำอยู่ห้องน้ำขึ้นมาใช้แค่นั้น ช่วงหน้าหนาวมันก็จะลำบากหน่อยช่วงหน้าหนาวค่ะ เห็นบ่ อย่างอื่นก็โอเคอะพี่น้อง สำหรับอยู่คนเดียวก็ได้ หรือว่าอยู่กันสองคนผัวเมียก็ได้ สำหรับครอบครัวที่บ่ใหญ่นะคะ ก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ ราคาหลักหมื่นก็ซื้อได้ค่ะ พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พามาทอดปลาส้มพี่น้อง ทอดแล้วก็เอาสิถิ่มถังขยะ เลิศบ่ <laughs> กินบ่ได้เลย ปกติอีนางบ่ค่อยถิ่มของกินนะคะ แต่ว่านี่มันกินบ่ได้อีหลีพี่น้อง มันเค็ม เค็ม เค็มคักเค็มแน่ บ่มีความเปรี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียว เค็มคักเค็มแน่พี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า